ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาออกหาผึ้งนะครับ เจอมิมนะครับรังหนึ่ง หัวน้ำอุ้มๆเลยครับ มาเดินซ้ำป่ายูคาป่าใหญ่นะครับพี่น้อง จะเจอไหม เจอมิมครับรังหนึ่งเดี๋ยว ลองดูน้ำครับว่าฟอไหมครับ อากาศหนาวครับช่วงนี้ หลังปีใหม่มาครับ ตัวหากินอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยว ลุ้นครับว่าจะมีน้ำไหม โอเคครับ รังน่าจะแก่ครับน้อง ย้อยเลย ยานเลยครับ ใส่ใบไม้ ตัวฟ้า เอาหัวน้ำ มิมยังฝ่อครับฟ้า น้ำไม่มีครับ ฝ่อหมดครับ โอเคครับเดี๋ยวไปหาผึ้งกันต่อครับ ไปดูผึ้งว่าจะมีน้ำไหม แต่เคยมาตีอยู่ครับมันมีน้ำนะครับผึ้งป่า2 อาทิตย์ที่แล้วก็มาตีอยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูผึ้งกันดีกว่า ไม่มีน้ำเลยฟอหมด ครับก็สวัสดีคนนะครับ เดี๋ยวลุยน้ำมาครับเนี่ย ในที่สุดก็มาเจอนะครับ หัวน้ำอุ้มๆครับพี่น้อง นี่ครับใหญ่ครับ โอ้โหอยู่กับหนามเล็บเหี่ยวด้วย ต้นยูคานะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะฝ่อวะนะครับ เมื่อกี้มิมตี ยังฝ่อเลยนะครับ นี่ครับหัวน้ำ ดูอุ้มอยู่นะครับ อยู่กับหนามเล็บเหยี่ยวด้วย ยอด โอเคครับ เดี๋ยว ทำครบครับเดี๋ยวต้องทำครบดีๆหน่อยครับ ต้องถางหนามครับพี่น้อง หลังใหญ่ด้วย เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าหัวน้ำจะเป็นไง โอเคครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ รังใหญ่เลยครับ สวยนะครับ แต่เล็บเหี่ยวทั้งนั้นเลยครับ ขึ้นไปลุ้นน้ำว่าจะฝ่อไหมครับ โอเคครับเดี๋ยว ถางหนามด้วยครับ มีแต่หนาม ครับก็สวัสดี อีกคนนะครับ โอ้โหหนาม ดูครับมีแต่หนามทั้งนั้นเลย เล็บเหี่ยวนะครับ ตัดต้นไม้พาดมาครับ แล้วก็ถางขึ้นมา นี่ครับรัง ใหญ่นะครับ เกือบเมตรครับรังนี้ ดุด้วยครับต่อยหลายทีเลยดูครับ ใกล้หมดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ ว่าน้ำจะมีไหม ถางตั้งนานครับ โอเคครับ เดี๋ยวลุยเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดหนามครับตานี้ต้นนี้ มีแต่หนาม ไว้เกี่ยวครับ เกาะมือเลือดหมดแล้วครับ น้ำ โอ้ผึ้งก็ย่างดุ เริ่มโหดเหมือนกันครับผึ้ง โอ้ย ลุ้นหัวน้ำนะครับพี่น้อง น้ำเกาะมืออย่างเดียวเลย ครับ ได้หนามครับ ยอดไปเลย ดูครับ โอ้โหน้ำปิดตาครับพี่น้อง สวยครับ <laughs> สวยเลยครับ คุ้มค่านะครับพี่น้อง มีดก็ไม่ค่อยคม ฟังครับ โอ้โหสวยงามครับ คุ้มค่านะครับพี่น้อง น้ำดีเฉยครับดอกยูคาครับมานี่ ยอดหนามไปเลย เกี่ยวดีจริงจริง โอ้ย เลือดหมด อยากได้ก็ต้องลุยครับ ดูครับ สุดยอด ถ้าไม่มีมีดมานี่หมดสิทธิ์เลยครับ ชมหัวน้ำชัดทีครับ พี่น้อง สวยๆ ครับ หนามเยอะครับ ทำลำบากนะ นี่ครับ ไม่ได้นานครับหัวน้ำปิดตา เป็นหนาม ครับ ครับหมดแรงครับรังนี้ คุ้มค่าครับ สวยๆ โอเคครับ ลีลาครับ เดี๋ยวขอตัดนะครับ สวยงามมาก ครับก็มาสรุปหัวน้ำนะครับ นี่นะครับ อีรังนี้รังแรกนะครับ รังนี้แทบไม่มีครับมีหน่อยเดียว ประมาณขวด M100 นึงได้ครับ รังนี้ประมาณ2 ขวดนะครับปิดตาสวยเลย โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ